มาตรา ยี่สิบเจ็ด ตรี วรรคหนึ่ง เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นของการสำรวจตามมาตรา ห้าสิบแปด วรรคสอง ผู้ครอบครองและผู้ทำประโยชน์ในที่ดินก่อนวันที่ประกาศก่อนที่ ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับ โดยไม่มีหนังสือสำคัญแสดงการไปโดยไม่มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ และไม่ได้มีการแจ้งการครอบครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พศ สองสี่เก้าเจ็ด หรือผู้ซึ่งรอคำสั่งผ่อนผันจากผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ทวิ แต่ได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินนั้นติดต่อมาจนวันทำการสำรวจรังวัด หรือพิสูจน์สอบสวน ถ้าประเดถ้าประสงค์จะ ถ้าประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนั้น ให้แจ้งการครอบครองที่ดินต่อพนักงานที่ดิน ณ ที่ดินนั้นตั้งอยู่ภายในกำหนดเวลา สามสิบ วัน นับแต่วันปิดประกาศ ถ้าไม่ได้แจ้งการครอบครองภายในกำหนดเวลาดังกล่าว แต่ได้นำมาหรือส่งตัวแทนส่งตัวแทนมานำพนักงานเจ้าหน้าที่ทำการสำรวจรังวัดตามวันและเวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศกำหนด ให้ถือว่ายังประสงค์ได้สิทธิ์ในที่ดินนั้น วรรคสอง เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ตามวรรคหนึ่ง ให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวด้วย